เจมส์มาใครๆก็มา BBsmartcar ศูนย์รถยนต์มือสองยอดขายอันดับหนึ่งเรามีรถให้เลือกเพียบ
ที่นี่เรามีรถให้เลือกทุก segment ไม่ว่าจะเป็นรถซีดาน รถขนาดเล็กคล่องตัว รถครอบครัวคันใหญ่ รถกระบะไว้ขนของ รถตู้สำหรับจุคนได้เยอะๆ หรือแม้แต่รถในฝันของคนอยากได้รถพรีเมียม
มั่นใจได้ทุกคันกับมาตรฐานการคัดรถ 12 ขั้นตอน
เราคัดรถคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือผ่านน้ำท่วม และไม่มีการกอไม้ มีบริการปรับปรุงคุณภาพกว่า 200 จุดก่อนส่งมอบครับ พร้อมซ่อมแซมสภาพรถให้กลับมาพร้อมใช้งาน ตรวจเช็คละเอียดอีกครั้ง โดยจุดเช็คอุโมงค์ไฟอัจฉริยะที่เห็นได้รอบคัน พร้อมจอที่แสดงประวัติรถทุกคันอย่างละเอียด จนไปถึงขัดเคลือบแก้วก่อนส่งมอบ ถูกใจคันไหนตรวจสอบได้ทุกคันผ่านเว็บ ประวัติครบ พร้อมด้วยภาพและคลิปรีวิวอย่างละเอียด
มาดูแล้วถูกใจอยากออกรถก็ง่ายนิดเดียว
ออกรถ0 บาททุกคัน ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติไวใน 30 นาที เพราะเรามีพันธมิตรสถาบันการเงินกว่า 14 แห่ง พร้อมรองรับลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพ อนุมัติปุ๊บทำสัญญา ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้หรือไกลก็หมดห่วง ด้วยบริการ BBEC พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ดอกเบี้ยต่ำสุดในตลาด เริ่มต้นเพียง 1.29%ตลอดอายุสัญญา
มาแล้วก็สบายใจกับบริการหลังการขาย
ยังไม่พอนะครับ รับประกันสูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร
20,000เลยเหรอ
ครับ ไม่พอใจในคุณภาพ ยินดีรับซื้อคืนภายใน 14 วันครับ บริการ First Class Service รถรับส่งพาคุณมาดูรถถึง BB Smart Car และมีบริการสายด่วน 24 ชั่วโมง
มาเจอกับบริการที่ดีเกินคาดแบบนี้ครับ เพราะเราคือศูนย์รถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกถึง 1,800 คัน จะซื้อหรือจะขายก็ให้ราคาดี รับทุก segment ไม่มีกดราคา และบริการอีกมากมายเพื่อให้คุณได้มาเจอรถในฝัน เจมส์มาก็ถูกใจ ศูนย์รถยนต์มือสองอันดับหนึ่งที่ BB Smart Car เติมเต็มทุกฝัน คุ้มค่าทุกคัน